เครื่องเล่นเกมที่หากคุณมีเงินแสนอาจจะหมดแสนได้โดยไม่รู้ตัว สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวระบบของการเล่นเกมอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่ผมต้องบอกเพื่อนๆเลยว่า ถ้าคุณมีเงินหลักแสนนะครับดีไม่ดีหันมาแวบหนึ่งเนี่ยมันอาจจะล่อยหลอ หรือแทบจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ ถ้าหากไม่สามารถที่จะควบคุมกิเลสของตัวเองได้นะครับ กับตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า PC หรือว่าคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนก็พอที่จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการ custom ในการสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาสักหนึ่งเครื่องเพื่อเอามาใช้ในการเล่นเกมเป็นหลักนั้น มันมีความยืดหยุ่นมากกว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างชัดเจนนะครับ เรียกว่าเพื่อนๆ มีเงินในระดับแบบพันปลายๆนะครับ หรือว่าเกือบเกือบหมื่นเนี่ยก็สามารถที่จะ custom เครื่องคอมพิวเตอร์ เรียกว่าเป็นราคามือ2นะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์บางตัวนี้ ก็สามารถที่จะเล่นตัวเกมระดับ Triple A ในยุคปัจจุบันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ผมเองก็เคยเอาตัว i7 นะครับ 7700 นะครับที่เป็นเทคโนโลยีเก่าแล้วนะครับตัว CPU นะครับเพียงแค่มาเปลี่ยนในเรื่องของตัวการ์ดจอแค่นั้นนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันคอขวดไปหน่อยนะครับ แต่มันก็สามารถที่จะทำให้เล่นตัวเกมแบบ Triple A ในยุคปัจจุบันได้อย่างไหลลื่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้แหละนะครับมันก็เป็นข้อดีของทางแพลตฟอร์มของทางฝั่ง PC นะครับที่มันมีตลาดที่ค่อนข้างกว้างมากกว่าในทางฝั่งแพลตฟอร์ม อย่างเช่น ทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับหรือว่าจะเป็น mobile ก็ตามนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าหากเพื่อนๆไม่มีการควบคุมนะครับในเรื่องของตัวรายจ่ายกับการที่จะใส่งบประมาณมา กับการอัปเกรดเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าจะซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่สักเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในการเล่นเกม แสนเนี่ยอาจจะหายวับไปในพริบตาได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการ custom นั้นมันสามารถที่จะสร้างประสบการณ์ในการเล่นเกมนั้น ได้แตกต่างหลากหลายตามแต่ละบุคคลนะครับที่อยากจะให้เป็นนะครับ บางคนต้องการเล่นตัวเกมแบบที่มัน A มากขึ้นมาหน่อยนะครับก็อาจจะทุ่มงบประมาณไปในส่วนของตัว GPU หรือว่าการ์ดจอใช่ไหมครับแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าการ์ดจอนั้นอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวท็อปตัวแรงนะครับแต่ขอเพิ่มประสบการณ์ในเรื่องของการรับแสดงในเรื่องของตัวจอภาพ หรือว่าตัวจอมอนิเตอร์นะครับซึ่งผมเองในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีโอกาสนะครับสัมผัสกับตัวฮาร์ดแวร์ตัวจอมอนิเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็บังเอิญนะครับมีตัวจอมอนิเตอร์ขนาดสเกล 21:9 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหน้าจอมอนิเตอร์ที่เป็นแบบ Ultra Wide อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นของ Cooler Master นะครับก็บังเอิญนะครับว่าพอมันมีอยู่ 2 จอนะครับกับตัวขนาดหน้าจอที่เป็นแบบ Ultra Wide นะครับ 21:9 ก็เลยนึกคึ้มอกคึ้มใจขึ้นมาว่าอ่ะ ลองเอามาต่อเป็น 2 จอดูซินะครับและตัวเกมที่เราจะเอามาเล่นกับประสบการณ์ที่เราจะได้มุมมองภาพที่มันกว้างกว่าเป็นพิเศษเนี่ยจะเอาเกมอะไรล่ะ เราก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่าเกมที่ค่อนข้างการันตีในเรื่องของตัวคุณภาพของงานด้านภาพ หรือว่าสร้างประสบการณ์ในการเล่นเกมที่เหนือกว่าตัวเกมอื่น ๆ ในทางฝั่ง PC และมักจะใส่เข้ามาให้มากกว่าตัวเกมอื่นๆเป็นพิเศษนะครับกับการแสดงผลภาพแบบชนิดกว้างนะครับก็ต้องนึกถึงเกมของทางฝั่ง PlayStation นั่นเองนะครับที่ตอนนี้เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วว่าเกมของทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลของ Sony นั้นนะครับก็โยกมาให้ลงบนตัวแพลตฟอร์มของทางฝั่ง PC มากขึ้นนะครับและตัวเกมต่างๆที่โยกลงมาในทางฝั่ง PC ส่วนมากก็จะเป็นตัวเกมระดับ Triple A ทั้งนั้นพอมันเป็นตัวเกมระดับ Triple A นะครับภาพกราฟิกก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะครับแต่ทาง PlayStation เองก็สามารถที่จะ custom นะครับปรับให้ตัวการ์ดจอสเปคต่ำๆนะครับเครื่องสเปคต่ำๆก็สามารถที่จะเล่นตัวเกมนั้นได้ไหลลื่นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณมีเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าฮาร์ดแวร์ที่สุดนะครับทาง Sony ก็ตอบโจทย์นะครับโดยเฉพาะการเล่นตัวเกมแบบภาพกว้างพิเศษนะครับเพราะผมเล่นตัวเกมที่เป็นสเกลแบบ 21:9 ที่มันกว้างกว่าตัวหน้าจอหรือว่าสมาร์ททีวีที่เพื่อนๆเล่นกันแบบ 16:9 อยู่แล้วนะครับก็รู้สึกว่ามันให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมแบบภาพกว้างที่ดีอยู่แล้วนะเรียกว่ามันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับแต่พอเอาตัวจอมอนิเตอร์นะครับที่เป็นแบบ 21:9 นะครับ2จอมาต่อกันนะครับโอ้โหเรียกว่ามันก็กลายเป็นอะไรอ่ะเพื่อนๆ 32:9 ไหมนะครับและทาง Sony เองนะครับก็ตอบสนองให้ได้ด้วยนะครับเมื่อคุณมีจอ2จอกว้างแบบนี้ผมก็จัดให้นะครับโอ้โหเรียกว่าโคตรกว้างเลยนะครับอย่างเช่นตัวเกม Uncharted นะครับที่ผมลองนะครับประสบการณ์ในการเล่นบนตัวจอมอนิเตอร์ที่เป็นขนาด 16:9 นะครับหรือว่าจะเป็น 21:9 ก็ตามนะครับหรือถ้าคนไหนที่เคยสัมผัสบนตัวทาง ฝั่งคอนโซลกับบนสมาร์ททีวีจอใหญ่ๆอยู่แล้วนะ70 นิ้วเพื่อนๆก็บอกว่าโอ้โหใหญ่ตาแตกแล้วนะครับแต่ถ้าลองได้มาสัมผัสนะครับกับแบบชนิดแบบ Ultra Wide นะครับแบบ32เลยนะ 32:9 แบบนี้โอ้โห มันเห็นความแตกต่างแบบชัดเจน นะครับมันกว้าง แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆเห็นภาพเพื่อนๆก็พอที่จะลองนึกได้นะครับว่ามันกว้างจริงๆและตัวสเกลนั้นก็ไม่ได้มีการผิดเพี้ยนหรือว่าบิดเพี้ยนตรงส่วนใดนะครับเพราะว่าทาง Sony เองนั้นเขาได้ใส่ในเรื่องของการแสดงผลแบบชนิด Ultra Wide มาให้แบบเต็มที่นะครับมาให้เต็มที่อันนี้เพียงแค่ตัวอย่างเดียวนะครับที่แพลตฟอร์มของทางฝั่งเครื่องเล่นเกม ทางฝั่ง PC นะครับที่สามารถที่จะดูดเงินนะครับของเพื่อนๆเนี่ยได้แบบชนิดเรียกว่าจะบอกว่าได้อย่างมหาศาลนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะอัปเกรดในเรื่องของตัวจอมอนิเตอร์ในช่วงเวลานี้นะครับถึงแม้จะมีราคาที่เริ่มที่จะขยับลงมาต่ำลงเรื่อยๆนะครับกับตัวขนาดหน้าจอแบบ Ultra Wide นะครับแต่ว่าถ้าหากจะเริ่มใช้2จอนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยหมื่นเดียวก็คงจะไม่อยู่อย่างแน่นอนนะครับอย่างน้อยต้อง 20,000 30,000 ขึ้นไปนะครับกับการที่จะจัดสเปคในเรื่องของตัวหน้าจอมอนิเตอร์นะครับอันนี้เพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะ ส่วนเดียวเท่านั้นยังไม่นับถึงตัว Accessory ต่างๆ อีกนะครับในการที่จะ custom ทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมในแพลตฟอร์มของทางฝั่ง PC นั้น มีประสบการณ์เหนือกว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอันนี้แหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเอาหยิบยกมาแล้วก็ได้สัมผัสนะครับกับการเล่นเกมแบบชนิดหน้าจอแบบกว้างจริงๆนะครับทางฝั่ง PC ซึ่งในทางฝั่งเครื่องเกมคอนโซลไม่สามารถที่จะตอบสนองในเรื่องของการแสดงผลแบบชนิดหน้าจอแบบกว้างขนาดนี้ในหลายๆเกมได้นะครับถึงแม้จะมีเริ่มที่จะมีบางเกม อย่างเช่นตัวเกม Death Stranding นะครับภาคตัว Director Cut นะครับเมื่อก่อนนั้น ก็รองรับการ support ในเรื่องของการแสดงผลแบบ Ultra Wide เหมือนกันนะครับแต่ก็เรียกว่ามันยังมีเกมที่น้อยอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเกมในทางฝั่ง PC เนี่ยส่วนมากเลยนะ ถ้ามาจากทางฝั่ง PlayStation ค่อนข้างที่จะการันตีได้เลย จะสามารถที่จะแสดงสัดส่วนนะครับกับสเกลแบบชนิด Ultra Wide ได้นะครับได้นะครับ อันนี้แหละก็เป็นในเรื่องของการนำมาอัปเดตเพื่อนๆนะครับกับแพลตฟอร์มของทางฝั่ง PC ถ้าหากใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากจะอัปเกรดในเรื่องของตัวจอมอนิเตอร์ดูนะครับแล้วมีงบประมาณในตรงส่วนนี้อยู่นะครับก็ลองกันดูได้นะครับกับการเพิ่มตัวจอมอนิเตอร์ให้มันมีขนาดหน้าจอแบบ Ultra Wide นะครับหรือว่าจะลอง search กันดูหน่อยก็ได้นะครับหาจอมอนิเตอร์ที่เป็น Ultra Wide ราคาไม่ได้สูงมากอย่างเช่นของทาง Cooler Master นะครับเอามาซื้อมาเป็น 2 จอนะครับผมก็ตีไว้ว่างบประมาณก็จะอยู่สักประมาณ 30,000นะครับแต่เพื่อนๆก็อาจจะเห็นตัวบั้งอยู่ตรงกลางนะครับเป็นขีดอยู่ตรงกลางหน่อยถ้าเอา 2 จอมาต่อกันนะครับแต่ว่าถ้าเล่นบ่อยๆ มันก็จะปรับตัวคุ้นชินกันได้นะครับแต่ถ้าคนไหนที่ไม่อยากจะเป็น 2 จอเลย ก็หาตัวหน้าจอมอนิเตอร์นะครับที่เป็นแบบชนิดแบบ 32 เลยนะ 32 ต่อ 9 32 ต่อ 10 อะไรแบบนี้เข้ามาใช้เลย นะครับมันก็จะให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมพวกระดับที่เป็น A ได้แบบโอ้โหเรียกว่าไม่รู้จะ มีความอลังขนาดไหนนะครับหน้าจอสมาร์ททีวี70 นิ้วก็ 70 นิ้วเหอะนะครับถ้ามาเจอแบบการแสดงผลแบบชนิดแบบ super ultra wide แบบนี้นะครับผมยอมเลยยอมเลยจริงๆนะครับอันนี้แหละนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เคยมีประสบการณ์นะครับในการเล่นตัวเกมแบบจอกว้างแบบนี้ก็เอามาแนะนำหรือว่าเอามาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยได้ลองสัมผัสกันดูได้นะครับแต่ถ้าคนไหนอยากจะลองกันดูก่อนนะครับก็ลองแวะตามร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับต่างๆนะครับที่อยู่ตามห้างผมก็เห็นนะครับมีจอมอนิเตอร์แบบ ultra wide ให้ได้ลองสัมผัสกันอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหรือถ้าใครอยากจะเอาชัวร์ๆเลย ก็งาน Commart นะครับที่จะเริ่มเกิดขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วเหมือนกันนะครับก็ลองมาสัมผัสกันได้กับตัวหน้าจอแบบกว้างพิเศษ นะครับสำหรับในวันนี้ก็เอาตัวข้อมูลมาอัปเดตพูดคุยกับตัวแพลตฟอร์มการเล่นเกมทางฝั่ง PC ที่จะบอกเลยนะครับว่ามีเงินแสนอาจจะหมดแสนได้ไม่รู้ตัว ถ้าคุณระงับกิเลสไม่ได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ